ขอเชิญท่านสาธุชนร่วมบริจาคสมทบกองทุนหนุนคลื่นสถานีวิทยุเพื่อเผยแผ่ธรรมะ วัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมกิจการเผยแผ่ให้สาธุชนทั้งหลายได้รับฟังธรรมะทางสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาโดยทั่วกัน ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่าพระพุทธศาสนาจะเสื่อมไปหรือว่าจะเจริญรุ่งเรืองนั้น พวกเรานับว่าเป็นพุทธบริษัทดังนั้นเรามาช่วยกันสร้างสรรค์พัฒนาสืบทอดพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองโดยการส่งเสริมโครงการเผยแผ่ธรรมะทางสถานีวิทยุวัดหนองแวงพระอารามหลวง กองทุนละสิบบาทหรือตามกำลังศรัทธาเพียงท่านมีศรัทธาร่วมคิดร่วมสร้างร่วมเสียสละตามกำลังของตนเราก็จะสามารถร่วมพลังการขับเคลื่อนธรรมจักรขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้หมุนไป ความร่มเย็นเป็นสุขก็จะบังเกิดแก่ชีวิตของพวกเราท่านผู้มีจิตเป็นกุศลจะสมทบกองทุนโปรดติดต่อบริจาคได้ที่สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาสพว เอฟ เอ็ม เก้าสิบหก เมกะเฮิรตซ์หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สอง สอง เก้า ห้า สี่ สอง เก้า หรือบริจาคโอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงเทพจำกัดชื่อบัญชีกองทุนสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาพระธาตุเก้าชั้นหมายเลข ห้า สอง หนึ่ง ขีดสี่ ขีดสาม แปด เจ็ด สอง สาม ขีดสี่ ปุญญานิปะละโลกัสมิงปฏิทาโหนติปานินัง
บุญทั้งหลายเป็นที่พึ่งอันประเสริฐแดนล้ำเลิศในโลกาน่าสั่งสมมันประกอบคุณความดีในกมลเกิดเป็นคนควรกระทำแต่กรรมดี
แล้วออกเดินทางถึงจุดหมาย เขาเรียกว่าทางเอ่ยว่าซองแพร่ง เป็นแหล่งแอบแฝงของโจรไทย